ครับลูกหลานลุงสายชุบ
เอ้ย
วันนี้อีกหนึ่ง ไอ ดี ของลุงนะ ชื่อ ไอ ดี ยู ไอ ดี ก็คือ แอบจนแดง ฮะอะไรนะแอบจนแดงอะไรนะแอบจนแดงอะไรนะเฮ้ยตามนั้นแหละ ถามว่าเพราะอะไรทำไมใช่ไหม ก็แอบหนีซ่อนจนกว่าแรงจะแดงครับ เป็นไง
ตอนนี้อยู่แรงกู ที่กูไม่ใช่กูแน่
เหมือนเดิมครับลูกสาวคนเล็กซอกเล็บมาจากการปั่นให้ตอนนี้อยู่แรงโก
ๆเดี๋ยวมันกลับมา
โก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 
คนหนึ่ง
โกหนึ่ง
กลับมา มีไอวอลเจ็ดลูก
ปุ๊บปุ๊บ
ฝั่งนู้นคือฝั่งไหน
อ่า
ตอนนี้ก็เลเวลสิบสามอยู่นะ
เลเวลสิบสามอยู่โอ้ใจได้อยู่นะเพราะว่าลุงเพิ่งเล่นมาสองอาทิตย์ถึงยัง
ยัง
รั้ว
เนาะ
สองสามวันเอง
ฝั่งไหนอ่ะ เดินมาทาง
นี่วันที่สามแล้วที่เล่นไอดี
มันกลับมา มันกลับ มันกลับมามันกลับมาดูห้องใหม่
ไม่ค่อยถนัดลืมลุงลุงลืมปรับปุ่มนะก็เลยนิดหน่อย อาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อย เพราะว่าแน่นอนว่าคนเราแต่ละคนมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เขาเฮ้ยอย่าออกไปนอกบ้านนะเว้ยตีโค้งแน่เลย
สร้างความเคยชินให้กับปุ่มของตัวเองนะ พอดีของลุงมันแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนต่อวะ หาก่อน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 ไปทางไหนต่อดี
ตรงนี้
ไปทางไหนต่อดี
อยู่บ้านมัน
จะหาที่ปรับปุ่ม
ไม่เป็นไรเล่นไปแล้วก็เล่นไปเลย
มันอ้อมมันอ้อม
เพราะว่าถ้ามาปรับปุ่มตอนนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะเราเริ่มอัดคลิปกันแล้ว นะมาดูกันต่อไป อ่า
อ้าวมีคน
มีคลิปก่อนหน้านี้ลุงเจอโปรไปตามดูได้นะครับ ยิงลุงสี่ครั้งตายกลางอากาศเลยมหาเทพมหาเทพจำไว้เลย
เขาอะพี่เขา
คนนี้คือโปรเล่นไม่มีน้ำใจนักกีฬาเท่าไหร่สำหรับลุงนะลุงให้คำนี้ โดดกลางอากาศยิงคนอื่นอย่างนี้ไม่สวยนะฮะมหาเทพลุงขอประนามนะฮะ
เอ้ย
อะไรวะแคลอหรืออะไร
ใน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  YouTube ส่วนตัวของลุง นะครับแต่หาดูได้นะครับว่าโกงแบบไหน
อุ้ย
นะฮะในคลิปก่อนหน้านี้
แต่ว่าเป็นได้
นะครับมาดูคลิปนี้กันดีกว่ากำลังมันนะกำลังตึงกำลังตึงกำลังตึง
ตึงตึง
เสร็จเสร็จหนึ่ง
นี่ไงโดนเข้าเลย
หนึ่งผ่านไป หนึ่งผ่านไป
นี่ไงเห็นไหมมันอ้อมไป ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้บอกแล้ว
อาจจะมีเสียงที่อื่นมาแทรกนะเพราะว่าลูกสาวคนรอง ไร้ค่าก็มาปั่นแรงอยู่ข้างๆลุงใช้โทรศัพท์ในการอัดนะครับฉะนั้นอาจจะไม่สะดวกสบายมีเสียงตุกตักหรือมีการแจ้งเตือนต้องขออภัยด้วย
เขาบ้า
อย่างที่ลุงเคยพูดนะลุงไม่ใช่ ยูทูบเบอร์นะครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
ลุงแค่อยากมีคลิปไว้ดูและให้ลูกหลานมีคลิปไว้ดูคนที่เล่นกับลุงส่วนใหญ่จะมีคลิปหมดแล้วนะ ลองหาดูแล้วกันนะครับว่าใครอยู่ในคลิปไหนอะไรยังไง นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มีคนดูสองคน
บ้าอย่างเดียวที่จะช่วยเราได้ เราโดนล้อมแล้วอ่ะเอ้ยมีคนเดินกับระเบิดหนูห้าสิบ
อืม
มีคนดูด้วยครับสองคนทั้งที่เพิ่งยิงตายไปตัวเดียวเองนะ ไม่รู้มาจากไหนแต่ไม่เป็นไรครับ
ดาวดาว
มันน่าจะมีเพื่อนด้วยแหละ
ระเบิดดาว
อ๋อก็หันมาแล้วก็สวัสดีซะเลยฮะ
เพื่อนมันน่า ใช่
เพื่อนมันมาชุบ
แอบจนแดง แต่ดูฝีมือไม่ได้ใช่การแอบแล้ว
บูชัดๆ
ไม่คิวหนูไม่คิว
ยอมรับครับว่า ยู ไอ ดี นี้หญิงเล็กเป็นคนปั่นให้นะฮะ หญิงเล็กก็เป็นฉายาที่ลุงตั้งให้ชื่อในเกมเขาคือซอกเล็บนะครับ
ไม่หลัง หลังเลย
จริงๆเขาก็มีหลาย
วงตายหมดแล้วใช่ไหมเหลือหลังนี้กับไอ
ไอดีนะมีซอกเล็บพี่สุดสวยแล้วก็นายมายาลา
ระดับสอง
แต่น่าจะว่าใช้ Facebook คนอื่นเล่นมั่งใช้อ่า Google เล่นมั่ง ก็เลยไม่มีอะไรเป็นตัวตนสักทีนะครับ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวลุงอาจจะยก ไอ ดี นี้ให้เขาไปเลยนะ แอบจนแดง แต่ ไอ ดี ของลุงลุงสายชุบคงคงต้องเป็นของลุงต่อไปเพราะลูกหลานทุกคนรู้หมดแล้วนะว่าของลุงตอนนั้น
ไม่อย่าอย่าห้าวดิเฮ้ยไอเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆและลูกหลานหลายคนนะเข้ามาติดตามลุงเพิ่มเติม
หลัง ดาว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มีคนขับรถ
มีใช่ใช่ได้ยินเสียงเจ็บ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นสี่สิบห้าสิบสามสิบห้าอะไรยี่สิบยี่สิบเต็มหัวโอ้โห
โอ้ย เดี๋ยวนะซน <laughs> นะซนเอาเอา
เฮ้ยมีอีกมอไซค์
บอกไงบ้านก็เคยแบบ
มันเป็นสปอร์ต รถสปอร์ต
อ๋อสปอร์ตเหรอ
ไม่รวมไม่ยอมเลี้ยงแล้วก็สั่ง
ใช่ใช่ มันไม่ใช่มอไซค์
อืมไม่รู้เหมือนกัน นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วหมาอีกแล้วหมาอีกแล้วหมาอีกแล้ว
ว้า
หมาอีกแล้ว ฮ่อฮ่อได้โอ้โหมันไอวอเราก็ไอวอมันวอแล้วก็วอ เอาเอาต่างคนต่างเอาต่างคนต่างอ้อมเอาเอาโอ้โห
อะไร
เอาขวาไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป
สูสี ไหนอ่ะ
นั่นแหละซ้ายไปซ้ายไปโดดซัดตังไงนี่ไงนั่นแหละได้เปรียบโอ้โห
อะไรคุณ
โอ้มันก็เอาขังตัวเองเอาครับงานนี้โอ้โห
เออ
ไม้ไหวอ่ะ
เอาดีลุงเข้าวงไม่ได้อะดิ
โอเค ตามสไตล์ลุงนะครับเขาฆ่าลุงได้ลุงก็กด
รู้ว่าอีกแล้ว ห้ามมา
ไลค์หนึ่งแสดงความเห็นน้ำใจลูกหลานเหมือนกันนะครับ
ห้าม
ถ้าเขาฆ่าเราได้ควรจะกดให้เพราะว่ามันเป็นน้ำใจนักกีฬานะลูกไม่บังคับกันขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป นะครับขอบคุณที่ติดตามลุงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจลงคลิปใหม่ๆตลอดไปนะครับ โกหนึ่งบวกยี่สิบเก้า สวัสดีครับ
อ่าหิน
บอกแล้วพาขึ้น